สวัสดีครับ พบกับผมนะครับโอ๊ตเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวรถที่เพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับผม นั่นคือ Toyota Vios นะครับ คันนี้เป็นตัวโฉมปี สองพันสิบสาม นะครับผมเลขไมล์คันนี้ เป็นไมล์เดิมๆนะครับ มากับรถเลยอยู่ที่แสนหกนะครับ ราคาขายคันนี้ตอนเป็นมือหนึ่งขึ้นห้างก็อยู่ประมาณ ห้าหกห้าเจ็ด นะครับ แต่ คันนี้เราขายที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ประหยัดเงินไปได้เกือบ สามแสน บาทเลยทีเดียวนะครับผม แถมคันนี้นะครับมาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็มีแม็กมาให้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้ดีกว่านะ ทั้งภายนอกภายในว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ แต่บอกก่อนว่าคันนี้เดิมๆยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ อาจจะมีริ้วรอยรอยสกปรก เขอะกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับ โฉม ไฟหน้ายังเป็นแบบ multi-reflector นะครับผม แล้วก็มีไฟสปอตไลท์คู่ล่างมาให้ด้วยนะครับผม กระจังหน้าคันนี้นะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็มี เส้นสายของเส้นโครเมียมตัดเข้ามานะครับ ทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ คันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเป็นผู้หญิงขับนะครับ ป้ายทะเบียนคิตตี้มาเลยนะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับ คันนี้เป็นล้อนะครับ ให้ล้อ ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะ ยางเป็นยางของ Maxxis มาให้นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆได้ล้อแม็กมาเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ มีสเกิร์ตชุดแต่งมาให้รอบคันนะครับผม คันนี้ไฟเลี้ยวยังอยู่ที่ด้านแก้มด้านข้างนะ ยังไม่ได้อยู่อยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ โดยรวมนะครับ สภาพคันนี้ไม่มีการชนหนักมานะครับผม อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามอายุของรถนะครับ แต่ อุบัติเหตุหนักๆคันนี้ไม่มีนะครับ เช็คประวัติการันตีได้นะครับ อ่าเรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ท้ายคันนี้ก็ท้ายเดิมๆนะครับ อ่า เสากาศวิทยุยังเป็นหางหนูอยู่นะ ยังไม่เป็นครีบฉลาม กระจกมีไล่ฝ้ามาให้นะ ไฟเบรกดวงที่สามก็จะอยู่ตรงสปอยเลอร์หลังตรงนี้นะครับผม อ่ารายละเอียดต่างๆนะครับ มี คิ้ว คิ้วตรงนี้เส้นสายตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ไฟท้ายก็เดิมๆเป็นหลอดไส้นะครับผม กันชนท้ายก็เดิมๆนะครับ มีไฟทับทิมคู่ล่างมาให้ นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันดีกว่านะครับผม อย่างที่ผมบอกครับ คันนี้ราคาไม่แรงมากแล้วประหยัดไปได้ถึงเกือบ สามแสน เลยนะครับ อ่าภายในนะครับ เปิดเข้ามานะครับ รายละเอียดตรงประตูยังเดิมๆนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนบานประตูนะครับ เดิมๆเลย เราให้ดูกันสดๆเลยนะครับ คันนี้ นะอาจจะมีรอยเลอะบ้าง เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียด นะครับ อ่าน็อตยึดจุดต่างๆนะครับอ่าเราให้ดูเลย เป็นน็อตยึดเดิมๆนะ ไม่มีการถูกถอด นะครับผม อ่าแล้วก็มาตรงเสา B นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อน อ่าขอบประตูเดิมๆนะน็อตยึดเดิมๆไม่เคยถูกไขเลย นะครับ นี่ ภายในคันนี้ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ สีดำ piano black ทั้งห้องโดยสารเลยนะครับ คอนโซลสีดำเป็นพลาสติกนะครับไม่มีบุนุ่มนะครับ พวงมาลัยแบบสามก้านนะ หน้าปัดก็ เป็นวงกลมนะครับขนาดใหญ่ ด้านซ้ายวัดรอบตรงกลางความเร็วด้านขวาแสดงเกจวัดน้ำมันนะครับ ตรงกลางวิทยุรองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ มีช่องต่อ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ แอร์เป็นออโต้มืออยู่นะครับผม เก๊ะก็อยู่ในสภาพเดิมนะครับทุกอย่างตรงนี้อยู่ในสภาพปกตินะครับพร้อมใช้งานนะครับ มีไฟส่องแผนที่มาให้ตรงหน้าตรงกลางเก๋งไม่มีแอร์รถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับสี่ speed นะครับตกแต่งด้วย สีเทานะครับเป็นแบบเกรดไทยนะครับนั่นคือเกียร์แบบขั้นบันไดนั่นเองนะครับผมสภาพเบาะอย่างที่เห็นนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างแต่เป็นเบาะหนังนะคันนี้ถือว่าคุ้มตรงที่ได้เบาะหนังมานะครับผม รถตามสภาพครับเบาะหนังถือว่าคุ้มแล้วนะมีตัว J แต่ได้ทั้งเบาะหนังแล้วก็ล้อแม็กเลย นะครับผม ห้องโดยสารนะครับคันนี้ก็ อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยนะครับ มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้สองจุดนะครับช่องวางแก้วหนึ่งช่องนะ เบาะหลังอยู่ในสภาพดีโอเคนะครับไม่มีรอยขาด อาจจะมีรอยย่นบ้างนะครับก็ตามอายุการใช้งานเลย นะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายกันนิดนึงกับด้านหน้านะ ขอเปิดด้านท้ายก่อน คันนี้นะครับย้ำอีกทีเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับผม อ่าพอเปิดด้านท้ายมานะครับ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะ นี่เปิดให้ดูช่องเก็บอะไรยางก็เดิมๆเลยไม่เคยถูกใช้เลยนะอยากย่ายก็ เต็มเลยเพราะไม่เคยถูกใช้นั่นเองไม่เคยถูกชนมานะครับ รอยริ้วรอยต่างๆนะเราให้ดูเลยรถคันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับแต่อุปกรณ์ช่วยเหลือยังอยู่ครบนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู ฝากระโปรงนะครับจะให้ดูเลยว่า น็อตยึดต่างๆยังเดิมๆนะไม่เคยถูกไข นั่นแสดงว่าไม่เคยถูกชนนั่นเองนะครับผม ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเรานำไปขัดสีฉวีวรรณให้มันจะออกมาสวยเลยนะครับสีนี้อาจจะหมองหน่อยสีขาวเป็นธรรมดานะครับ อ่าน็อตยึดเหมือนเดิมโครงสร้างเดิมๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกันต่อนะครับ เครื่องคันนี้นะครับ อย่างที่บอกเป็นเครื่องขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผม คันนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะครับ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาทีนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับ เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับผม เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีการปรับแต่งมานะครับ ให้ดูรายละเอียดภายในก่อนนะครับ ตามอายุตามการใช้งานนะ มันจะมีรอยเลอะรอยอะไรกันบ้าง แต่หลักๆ คือโครงสร้างยังอยู่เดิมนะครับ ไม่เคยถูกชน จุดน็อตยึดยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับผม อ่า คันนี้เอาให้ดูเลยนะครับผม รายละเอียดนะครับ มันอาจจะมีสนงสนิมบ้างนะ ตามอายุของรถนะครับผม แต่หลักๆ คือไม่มีการชนหนักมาแน่นอน ฝากระโปรงเดิมๆเลยนะครับผม ถือว่าคุ้มกับราคามากๆนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Vios คันนี้นะครับผมถือว่าเป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยนะ ที่เราเพิ่งเอาเข้ามานะครับ กับในราคาที่เราขายนะครับ คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นตัว J นะครับ หนึ่งจุดห้า J นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ แสนหก นะครับ ราคาขายเราขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น เท่านั้นนะครับ สนใจอยากจะเข้ามาชมรถคันจริงๆนะครับ เข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สำนักงานใหญ่อยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับผม หรือติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับผม แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการคำแนะนำปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์นะครับ ในการออกรถก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมออกรถได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะครับ เครดิตดี จ่ายดีจ่ายตรงได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมยืนยันรถทางเราไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเปลี่ยนเครื่องทำสีแน่นอนทางเพชรยนต์การันตีเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดสำหรับคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ